สวัสดีครับช่วงนี้อากาศร้อนครับอากาศร้อนร้อน ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน heatsink กันครับ ให้กับแอมป์จิ๋วของเรานี่ครับตัวนี้ก็เป็นแอมป์ TB21 แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะแค่แกะเอามาดูก่อน คือมันจะเป็นวิธีการ โมครับโม heatsink ของเราใหม่ ให้มันเย็นขึ้นครับเพราะว่าเปิดปกติเราเปิดไป แล้วมันร้อนพอมันร้อนมันก็อาจจะตัดได้ครับเหมือนพวกแอมป์พวก HT21 ที่มันจะมีพัดลมระบายอากาศใช่ไหม ดังนั้นถ้ามันร้อนจัดเราจะทำยังไงเหรอเราก็ต้องเปลี่ยน heatsink ตัวนี้ไงนี่ heatsink ตัวนี้ก็ วิธีการเปลี่ยนก็คงจะต้องทำการถอดออกก่อนครับ ถอดออกแล้วก็เอา sink ใหม่เข้าไปใส่ผมจะลองถอดดูก่อน ว่ามันถอดได้ไหม นี่ครับอันนี้ของใหม่ๆกิ๊กเลยนะ ถอดออกเลยครับนี่ถอดดูเบอร์มันด้วยว่าชิปแท้ชิปปลอมครับนี่ ระดับผมแล้วของปลอมยังไม่เคยเจอเลยครับซื้อมายังไม่เคยเจอของปลอมเลย เจอแต่ชิปใหญ่ตลอด พอมันเป็นชิปใหญ่นี่ครับถ้าดูจาก ตัวนี้ก็ยังถือว่าทาซิลิโคนมา มันแห้งหมดแล้วนะเนี่ย อ๋อยังเปียกอยู่ยังเปียกอยู่ โอเคครับ อันนี้ heatsink เดิมของมันผมก็เตรียม heatsink ใหม่ไว้ละเพื่อจะทำการโม นี่เป็นไง heatsink ใหม่ของผม แต่ว่าไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าลองเอามาเทียบดูขนาดก่อนตัวนี้เป็น heatsink CPU ของคอมพิวเตอร์นะครับเป็นคอมพิวเตอร์ของ คอมพิวเตอร์ AMD รุ่นเก่าๆครับของ Cooler Master นี่ เราก็ลองมาวางเทียบดูก่อน ว่ามันจะวางได้หรือเปล่า สรุปว่า <laughs> วางไม่ได้ครับอดโมเลย โอเคเดี๋ยวถ้าจะโมจริงๆเราต้องหาพื้นที่การวางให้มันก่อนวางไม่ได้ครับ โอ้โหพลาดเลยสงสัยจะต้องเปลี่ยนเอาไว้ไปโมกับ พวก HT21 กับ AS21 แล้วกัน ตัวนั้นน่าจะมีพื้นที่เยอะกว่านี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันก็ยังพอมีรูให้เรายึดสกรูได้อยู่เราอาจจะเจาะแล้วก็ยึดสกรู สรุปว่าโมไม่ได้ครับ แต่ว่าเอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับใครอยากจะโมก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ เผื่อใครอยากจะโม มันก็ไปลองหาซื้อ heatsink พวกนี้ครับแต่ว่าเราต้องหาที่มันเล็กๆหน่อยเล็กกว่านี้หน่อยตัวละประมาณ500นะเฉพาะ heatsink เนี่ย นี่ครับ แต่จริงๆโมไปก็ช่วยได้ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าความเท่เพิ่มเท่ขึ้นมา 100% เลย <laughs> โอเคครับเราคลิปนี้มีแค่นี้ครับไม่มีสาระอะไรเลยแม่ง ไปแล้วครับสวัสดี ให้ดูเต็มๆ Cooler Master มาตรฐาน เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ